นี่นะครับ เราก็มาต่อ อี พี สามกันเลยนะครับ เราก็จะมาขุดหินกันก่อนนะครับ เพราะทรัพยากรหินของเราเนี่ย เริ่มจะร่อยหรอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขุดไปก่อนนะครับ เราจะมาสร้างบ้านที่นี่ เดี๋ยวเราจะปรับหน้าดินนะครับ มีฐานด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยอุดเอานะครับ เราขุดแค่เอาทรัพยากรก็พอ อืม เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ด้วยนะครับ แล้วว่าเราจะสร้างบ้านที่นี่แล้วนะครับ ลงหลักปักฐานที่นี่เลย ฐานอย่างเยอะเลยนะครับ ฐานเยอะจริง ผมนึกว่าที่แบบนี้นี่จะมีฐานก้อนสองก้อนนะครับเนี่ย ที่จริงอย่างเยอะเลย เดี๋ยวเราเอาหินอุดไว้ก่อนนะครับ ได้มายี่สิบเจ็ดก้อนนะครับฐาน ฐานโคตรเยอะ อุดไว้แค่นั้นก่อนนะครับ เราก็จะมาครับพั่วกันเลยนะครับ มาปรับหน้าดินกันนะครับ ตอนนี้ ขุดเลย อืม ที่นี่นี่คือผมหาได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้ ที่อื่นนี่มีแต่ที่โล้นๆนะครับ มันไม่น่าสร้างนะครับ ที่อื่นเนี่ย สร้างได้แต่มันอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ คิดอย่างนี้นะครับ จะมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบสร้างบ้านนะครับ แบบว่าไปสู้กับมังกรสู้กับอะไรเนี่ย ผมว่ามัน มันมีคนทำเยอะแล้วนะครับ คลิปแบบนี้นี่ แบบคลิปชิวๆนี่น่าจะมีน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา เราจะไปตามหาเหล็กกันดีกว่านะครับ เพราะ เราจะได้ตัดใบไม้ด้วยนะครับ หรือว่าขุดไม้ก่อนดีกว่าครับ ขุดไม้ก่อนดีกว่านะครับ ขุดแล้วเดี๋ยวให้ใบไม้มัน ต้นไม้ ต้นไม้เล็กๆนี่มันตกลงมานะครับ ที่มันสามารถปลูกได้นะครับ ต้นไม้ที่นี่ก็คือถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ อุดมสมบูรณ์กว่าที่เราเกิดนะครับ ตะกี้ผมเห็นตัวนี้นะครับ อันนี้กบหรือเปล่านะครับ ที่อัปเดตใหม่เข้ามาตั้งนาน หรือว่าอัปเดตมาตั้งนานแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมเพิ่งเจอจริงๆนะครับ ตัวนี้ อย่างเท่เลยนะครับ มันทำอะไรกับเราหรือเปล่านะครับ มันไม่ทำนะครับ ถ้ามันทำนี่น่าจะมีมวยนะครับ ผม แต่ก็ ยังไม่อยากซ่ากับใครหรอกนะครับ ก็คือโดนพี่เขียวระเบิดใส่ตอนนั้นก็คือ หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้ที่ปลูกได้ตกลงมาแล้วนะครับ เราก็จะปลูกคืนนะครับ เพราะ เดี๋ยวมันจะไม่มีให้เราตัดนะครับ เราปลูกคืนกันเลยนะครับ ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ ข้างล่างนี่อีกหนึ่งต้น จะปลูกข้างบนนี่ก็แล้วกันนะครับ หมดแล้วนะครับ เรามันตกใหม่